สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์ย้นเกิดเพื่อนค่ะ J J A H สวัสดีค่ะเพื่อนมาแล้วนะคะอันนี้ก็คือแฟนเพื่อนนะคะนะเขาก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนเขาทุกคนพอรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน ขอไปซื้อยืมปากกาคูมานะคะต้องเรี่เยเป็นครัวกาเหนือรู้สึกไงบ้างหาหน้ามาทางนี้รู้สึกไงบ้างคะรู้สึกภูมิใจกับเพื่อนมากเลยครับเพื่อนอายุเท่าไหร่แล้วรู้ไหม17ครับใช่เหรอใจจะมาแล้วจะมาแล้วใจอายุ17หรอเยียมยังไงก็ไปก่อนล่กแชร์ัน Anh đạt, nếu không nhạt. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. เมลวีดเพลงเดยวตินิคสิมเมดเพลงเดิิคสิมึงรู้ไหมเค้กก้อนนี้ราคาเท่าไหร่เออมึงรู้ไหมเค้กก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้1,900จ้าอันนี้ใครซื้อให้อะ0ันคัอก้อน800ที่เหลือมื่อคืนจริงเหรอพี่เคของไม่เป็นี่แหละซินิคามิร์ปยากมีงจริงเหรอร เออชี้กูจองนะคนเลโรส่งแกนให้กูจองนะต้องมาม้ยนี่เขาให้เธอประกาศนิยลปะอไปอ๋อนี่คือมารอเพื่อกูเหลี่ยวใช่เพิ่งรู้ตัวเหรอติงรู้ไหมค่ะรู้สึกยังไงบ้างโอคไม่ออไม่ออกผู้ชายสีว้าสุดอะไรคะอ๋อเราเรียนจ้าต้องบอกกูรู้สึกไงบ้างเต้นไงอ๋อตื่นเต้นใช่ไหมดีใจไหมลองให้ให้เป็นโปรคลิปหน่อยดิ แล้วลองให้ไปปกคลิปหน่อยดูจะได้เยอะๆเพื่อนร้องไห้ในวันเกิดเงี้ยอะงซื้อวะเนี่ยอะไรซื้อหรอเพงซื้ออะไรใช่ซื้อนานแล้ววเนี้ยซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันอยู่เรื่อยๆสีเมื่อวานซะด้วยมาแล้วไปเดินมาทไงใจใช่ไหมเมื่อเช้าค่ะเพื่อนเครียดมากเพราะว่าแฟนเขาไม่สนใจตอนนี้ไม่ร้องไห้ละดีใจละจะอย่าหมุนได้ไหมอ่ะออกเลยวะเนี่ยออกปะออกสิเขาอะไรออกห้าสิบ 干吗？